สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox นะครับผมก็ <laughs> คือขออภัยด้วยจริงๆนะผมคือแบบงานโรงเรียนมันเยอะมากอะงานที่โรงเรียนมันมันเยอะจริงๆอะผมก็เลยแบบไม่มีเวลามาถ่ายเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็มีเวลาว่างแล้วนะครับผมผมก็เลยรีบมาถ่ายเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในแมปอ่า อะไรพาราพาราสักอย่างเลย <laughs> แบบนี้มันก็คล้ายเกมไม่นั่นนะไอ้ที่ที่มันเกมคล้ายเหมือนเกมล่าท้าผีอะ ที่มันฮิตช่วงหนึ่งนะไม่ใช่ช่วงหนึ่งที่ที่ผ่านมานี่เองนะครับผม แล้วผมไม่คิดมันจะมีใน Roblox ด้วยนะผมก็เลยมาไหนๆกันไหนๆละขอมาลองเล่นดูหน่อยครับว่ามันจะเหมือนในเกมจริงๆหรือเปล่านะครับไป อันนี้ก็ต้องหาห้องก่อนนะครับผม ได้ไหมเออโอเค เข้าไปล็อบบี้อีกทีหนึ่งนะครับผม <laughs> มีสองคนเองนะเนี่ย ก็นี่นะเพิ่งเล่นเลยนะผมเพิ่งเข้าเมื่อกี้เลยเนี่ย เมื่อหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนในเกมจริงหรือเปล่านะครับผม ผมว่าผมต้องเปลี่ยนห้องแล้วแหละผมรอสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปเจอตอนเข้าเกมจริงๆเลยแล้วกันนะครับผม โอเคนะผมตอนนี้ก็ได้เข้ามาในเกมหลักแล้วนะครับผม เหมือนในเกมจริงๆเลยนะเนี่ย ทีนี้สมุดแต่ไม่ใช่ นี่คืออะไรวะ ไอ้นกนี่คืออะไรเนี่ย ในเกมจริงมันไม่มีไม่ใช่เหรอหรือเปล่าวะ ก๊อป พองพลเหรอมันจะมีเหมือนกับกระดานคล้ายๆเหมือนผีถ้วยแก้วบ้านเราอะครับเพื่อนตกใจหมด โอเคไปไฟหน่อย อืม คือถ้าสัญญาณ อี เอ็ม เอฟ ของผมที่ผมกำลังถืออยู่เนี่ยมัน ขึ้นก็แสดงว่าอาจจะมีผีอยู่แถวๆนั้นนะครับผมเปิดมาหลายห้องแล้วไม่เจอสักทีเลยนะเนี่ยเฮ้ยเจอแล้ว โอเค เดี๋ยวผมต้อง ยก อ่าเออ ผมว่าผมจะยกไปที่ห้องที่มันมีทีวีฮะเพราะว่าตอนนั้นผมเจอเหมือนดวงวิญญาณนะ โอ้ยลำบาก เดี๋ยวมันนะมันต้องวางดีๆอย่ามองไม่เห็นเนี่ยเหมือนมันจะถามได้สามคำครับมี where are you แล้วก็ are you here แล้วก็ อะไรฮาวๆนี่นะจำไม่ได้ฮะ เอ่อดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเนี่ย <laughs> คือปกติถ้าเกิดตามในเกมจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราพูดไปปุ๊บมันก็จะเลื่อนเลยนะเอ่อหรือว่ามันจะไม่มีมันจะไม่อยู่ตรงนี้วะ เพราะว่า อี เอ็ม เอฟ ของผมมันก็ ไม่ได้มีสัญญาณอะไรเลยนะฮะ นี่เพื่อนถามนะ Are you here อืม เออผมไม่เจออะไรเลยจริงๆนะเนี่ย ห้องไหนก็ไม่มีเลยโอ้ยผมว่าผมจะออกจากเกมเฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไอตัวอะไรวะน่ะ เอ้าไม่หาเพื่อนด้วย เฮ้ยผมได้ยินเสียงเพื่อนร้องอะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ประตูเปิดยากเอ้าเพื่อนตาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกระพริบ อ่ะถ้าตามในเกมมันถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แสดงว่ามันล่านะต้องหาที่ซ่อนนะแล้วก็อยู่เงียบนะ โอเคนะผมผมว่าผมจะออกจากห้องแล้วนะ นี่ผมไม่รู้ว่าเป็นผีอะไรอะผมไม่มีหลักฐานอะไรเลยฮะตอนนี้ เพื่อนก็ตายด้วย โอเคนี่น่าจะปุ่มออกนะ ไปออกเลยแล้วกัน เดี๋ยวตอนท้ายมันน่าจะมีบอกนะว่าเป็นผีอะไรนะฮะ ชื่อ เฮ้ย ผมเดาถูก <laughs> เอาไอ้ผีตัวนี้เนี่ยเหรอไอ้ก่อนออกผมเดาว่าเป็นตัวนี้ฮะ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> ผมเดาถูกด้วย โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกเกมเลยครับผม เฮ้ย คุ้นคุ้นว่ะ เอ้ยตัวเขียวๆนี่มันคุ้นๆนะ <laughs> นี่มันอมองอัดไม่ใช่เหรอเนี่ย เออเท่ดีว่ะ <laughs> มันมีเสื้อแบบนี้ใน Roblox ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> แล้วผมตอนนี้ก็ได้เข้ามาในเกมแล้วนะครับผม มีคนเล่นด้วยตั้งสองสามคนนะ เฮ้ยอมองอัดก็ออกไปแล้วนะ โอ้เซ็งเฮ้ย นี่มันแบบเดิมเลยไม่ใช่เหรอเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เดี๋ยวต้องหาดูทีละห้องก่อนนะผม เออแบบเดิมจริงเลย ผมไม่รู้ว่ามันจะมีแมปอื่นหรือเปล่านะผมในเกมเนี่ย ต้องค่อยๆหาดูทีละห้องนะครับผม ห้องน้ำห้องนอน ถึงว่ามันเสียงอะไรโถ โอเคเดี๋ยวผมไปลองไปดูในเขาเรียกว่าโรงรถปะเออ อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันมีเหมือนเป็นนั่นแสดงว่า freezing ครับผม ถ้ามันมีเหมือนเป็นไอนะครับผม เออจริงด้วยโอเคโอเคผมขอทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวผมจะไปเอาสมุดนะครับผม มาวางไว้เผื่อมันจะเขียนนะเออเพื่อนถึงทงมาด้วย มันทำอะไรได้อันนี้ <laughs> มันจะมีเวลามาเต้นอีกเหรอ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเอาสมุดนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะเอาไว้ในนี้เลยนะครับผมเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับผม เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนผมเห็นอะไรลอยมาอ่าตอนนี้ผม รอมันมานานมากเลยมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับผม สมุดมันก็ยังไม่มีเขียนอะไรเลยผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามันจะใช่ห้องนี้หรือเปล่านะครับ อะไรวะเนี่ย อีเมลผมนี่ว่ะ เมื่อกี้มันไม่ติดอยู่ตรงนั้นวะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะลองย้ายไปอีกห้องนึงดูนะครับผม ผมว่าลองอยากจะลองวางห้องนี้ก่อนนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้เฮ้ยสามเลยเหรอต้องมีเขียนบ้างแล้วเนี่ย มันก็ไม่ช่วยอะไรเลยนะ เปิดทีวีอย่างเดียว เนี่ยมันสามกว่าเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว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  มันเขียนแล้วมันเขียนแล้วแต่ว่าเป็น Spirit Box ได้ได้ได้แล้วก็ run นะครับผม อ่ามันจะเป็นสปิริตหรือเปล่าวะผีอะ ผมต้องการกล้องครับตอนเนี้ยที่ที่จะได้หาเผื่อมันจะมีแบบวิญญาณนะครับผม จะได้เป็น Ghost Orb นะครับหรือเปล่าใช่ไหมที่เป็นดวงวิญญาณนี่มันเรียกว่า Ghost Orb หรือเปล่า ไม่ค่อยรู้ด้วย โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้กล้องมาละ เดี๋ยวต้องลองดูตรงนี้ก่อนนะว่ามันจะมีไหมเออไม่มีนะ ห้องนี้ก็ไม่มีอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันมีลำเพงแล้ว โอเคโอเคโอเค เจอแล้ววิญญาณละมันจะเป็นแบบจุดสีขาวๆนะครับผมโอเค น่าจะเป็น Ghost Orb ครับ ไปไปเตรียมกลับเลยนะครับผม โอเคนะผมผมเดาว่าน่าจะเป็นสปิริตนะครับผมผมเลือกเอาไว้ ใช่ป่ะใช่ป่ะ เฮ้ยใช่ นี่ โอ้โหรู้สึกดี แต่ได้ตังค์มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะว่า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เลยนะครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะพยายามรีบลงนะครับผม